แค่ใส่ผักชีล้อมลงไป กลิ่นหอมลอยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ นี่แหละกลิ่นแกงบ้านๆที่คิดถึง ยายข้างบ้านปลูกผักชีล้อมขาย พอเห็นก็คิดถึงสมัยเรียน ช่วงบูมปิดเทอมแม่เคยแนะเอาผักชีล้อมมาแกงกะทิกับปลาช่อนสด ยังจำกลิ่นแกงวันนั้นได้ดี กลิ่นผักชีล้อมที่หอมเป็นเอกลักษณ์ ความหวานมันจากกะทิและก็เนื้อปลาสด มันทำให้หรอยลงตัวมากๆเลยค่ะ วันนี้ผักชีล้อมก็ได้มาฟรี ยายไม่ยอมคิดเบี้ย เสี่ยงว่าตักแกงมาให้สักถ้วยพอ จัดไปเลยค่ะยาย บูมก็ไม่กินติดหวาน ไม่รู้ยายจะชอบไหม แกว่าส่วนใหญ่ผักชีล้อมเขาเอามาทำผักหน่อ ไม่ค่อยมีใครเอามาแกงค่ะ อยู่ประจวบปลาช่อนสดๆหาซื้อยาก บูมเลยเอามาแกงกับปลาสาก ปลาสากเนื้อก็หวานเหมือนกัน แถมไข่ก็เต็มพุงเลยค่ะวันนี้ แกงปลาพันนี้ถ้าให้หรอยต้องใช้น้ำกะทิสด เพราะว่ามันจะมันน่ากิน แถมเครื่องแกงที่บูมใช้ก็เป็นเครื่องแกงกะทิใต้ รสชาติจะเข้มข้นถึงเครื่อง สนใจสั่งซื้อเครื่องแกงกะทิใต้หรอยๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ